คุณประโยชน์ของมันคือ
ไอ้ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกรดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริง
ครับ
นะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทา
ฮะ
เพราะว่า ไอยาแก้อักเสบต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมเข้าในกระเพาะอาหารได้
ฮะ
นะครับในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราทำเป็นขมิ้นชันในรูปของไมเซลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ
ฮะ ฮะ
มันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพอลดอาการอักเสบไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในแผล
ไปเป็นที่ต้นตอเลย
ต้นตอเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะพอรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทำให้อาการอักเสบ
โอ้
ลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลั่งไซโตไคน์ก็ลดลงนะครับแล้วทำให้กรดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุ
อ๋อ อันนี้มีอย.ด้วย
มีอย.เรียบร้อยแล้วครับ
ทุกอย่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เพราะว่าไม่งั้นเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยังไม่สมบูรณ์
เคอร์มาแม็กซ์
ครับแล้วนอกเหนือจากนั้นที่ผมจะทำเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังมาทำเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการพกพาไปไหน
เดี๋ ยวช่วงหน้าฮะครับ แต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกัน
เหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันในแง่ที่เรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้เข้าไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45
คุณสมบัติ
นาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์มาเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมด
นี่ฮะน้ำสกัดสารสกัดขมิ้นชันที่อาจารย์ได้รับรางวัลมานะครับอันนี้ที่ฮ่องกง
กับไต้หวัน
และกับไต้หวันนะผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีปัญหาเรื่อง
กดไหลย้อน
โรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนบ้างในบางช่วงของชีวิตนะฮะ
ครับครับเทไปได้ดูเลยครับ ครับ
นี่นะฮะ
ครับผม
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่อะไรเลย
ไม่มีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยครับ
ผมไม่ได้เขย่าขวดใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
ครับครับเนี่ยคงที่คงตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ
ถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่ครับนั่นเลยครับ
แล้วเอามาลอง
ครับ
มาผสมน้ำดู
ครับผม
ถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ำดูแล้วก็คน
ครับ ทิ้งเอาไว้ครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งสักครึ่งชั่วโมง
ว่าให้เป็นอย่างนี้นะ
ข้างบนจะน้ำจะใสเลย
แล้วทิ้งไว้
ครับ
มันก็จะตกตะกอนแต่อันนี้
ครับ ละลายน้ำอยู่สภาพอย่างนี้แหละครับ
ผมเดี๋ยวให้กล้องจับใกล้ๆนี่วางตรงนี้ ลองดู นะครับแล้ววิธีดื่มคือดื่มทั้งแก้วนี้เลยใช่ไหม
ทั้งขวดนี้เลยครับคุณทิมครับครับผมครับ
ทั้งขวดนี้เลยฮะ อ๋อทำมาเพื่อหนึ่ง
หนึ่งช็อตเป็น shot drink
อ๋อ shot drink เนี่ยนะฮะไหนลองดูนะครับ
ครับผมครับ
กลิ่นมันออกมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ครับโดยทั่วไปถ้าเกิดคนเป็นโรคกระเพาะอยู่แล้วก็กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับหลังจากดื่มเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ย
กี่ขวดเองอะ ฮะ
ตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยอาการจะเริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆพอสัก45นาทีแทบจะอันตรธานหายไปละ
เพราะว่าขมิ้นชันโดยสรรพคุณของมันเองเนี่ยมันเข้าไปรักษา
มันเข้าไปมันสามารถดูดซึมเข้าไปในกระเพาะอาหารแล้วไปลดอาการอักเสบจากการปวดตรงนั้นลงไปได้ทันที